นี่คือ mod Minecraft ที่จะเปลี่ยน Minecraft ของคุณให้กลายเป็น โอ้ YouTube Short และเป้าหมายในคลิปนี้คือการหาเพชรให้ได้ครับ แค่นั้นเลย Oh my god ตีไม้หนึ่งต้น ถ้าตีอันหนึ่งอะ <laughs> มันจะเป็นทุกบล็อกเลยบ้างเนี่ย โอเค เรามาขุดทำบล็อกหินกันดีกว่า อย่าบอกนะว่า หาเพชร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  หาเพชรต้องลงเหมือง โอ้โหอะไรเนี่ย บัตเฟอร์โอ้ ฮะ ฮะ กูเดินชนหญ้าเนี่ยนะ คนทำ short มันก็ขยันทำเนาะ หุยถ้ำใหญ่มาก ใหญ่สุดๆไปเลยถ้ำโอ้ my god เหล็กก้อนแรกของ <laughs> ไอ้ขี้กูตกใจ เฮ้ยฆ่า creeper มันจะแบบมันจะมีเอฟเฟกต์เท่ๆป่ะถ้าฆ่า creeper ได้ ขอเอฟเฟกต์เท่ๆกูคาดหวัง <laughs> เหี้ยโคตรเท่ เหมือนจะเป็นถ้ำที่ใหญ่มากๆแต่เรายังไม่เห็นทางลงไปข้างล่างเลย ลองโดดลงไปดูนะครับทุกคน และที่แบบนี้มึงไม่โผล่มา ที่แบบนี้มึงไม่มีอะไรเท่ๆให้ เฮ้ยเพชรแล้วคืออะไรรู้ป่ะ ผมเลือกที่จะคราฟอันนี้เพราะอยากเท่ ผมเลยไม่มี ไป ได้เวลาจบเอาเพชรสักที ไม่มาเลยขออีกสักรอบหนึ่ง